สวัสดีครับผมพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างมื้อนี้ผมอยู่ที่อุดรธานีนะครับ มา ร้านหมูนะครับผมร้านซ่อมเลยพี่น้องเลยนะครับ พิกัดอยู่บ้านหนองใสนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ชื่อเป็นชื่อเพิ่งไปจัด ไอ้จดนะครับเป็นบริษัทเพิ่มพูนเซอร์วิส99จำกัดนะครับ ตั้งอยู่เลขที่613หมู่3ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้อง นะครับก็ ร้านนี้ก็สิเป็น ร้านซ่อมรถครบวงจรนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับซ่อมเครื่องยนต์ ช่วงล่างลากจูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องกลึงนะครับเบิ่งทีละหน่อยเนาะนี่เป็นเครื่องกลึงเพราะว่าตอนนี้เจ้าของอู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะครับนี่ครับผมเป็น นะครับจะมีนะครับเบิ่งป้ายครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับซ่อมเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างนะครับรถลากจูงแล้วก็ถ่วงล้อแบตเตอรี่กึ่งปะยาง ล้างอัดฉีดก็ยังมีนะครับแล้วก็เรื่องราวของท่อไอเสียนะครับตามป้ายเลยนะครับ นี่ครับผม นะครับ จะเป็นอู่ของ ช่างหนุ่มนะครับผมอู่เพิ่มพูนเซอร์วิสนะครับ อันนี้ นี่พี่น้องสิพาไปเบิ่งรถคันนี้นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถ เวฟ 125R นะครับแต่สิ่งที่ บ่คือหมู่นะครับเวฟคันนี้นะครับเพิ่นไปเห็นอย่างมานะครับ มาเบิ่งนะครับ เรื่องราวของ โซ่นะครับมันบ่แม่นโซ่พี่น้องนะครับอันนี้มันเป็นสายพานนะครับใช้ระบบสายพานเลยพี่น้อง นะครับข้อดีข้อเสียเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวสิไปถาม ช่างเพิ่นนะครับ นี่ครับผมเป็นระบบสายพานนะครับ บ่แม่นโซ่พี่น้องเวฟสายพานนะครับเวฟ125สายพานนะครับ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปถาม ช่างเพิ่นว่าปิดจังไดคือได้มาเห็ดเวฟ125สายพานนะครับ สำหรับเดี๋ยวข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะพาย่างไปข้างล่างก่อน โซนข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะเป็น ฝั่งพี่นะครับก็จะเป็น ไอ ที่เป็นที่ป้ายางนะครับรถใหญ่นะครับแล้วก็เป็นว่างซ่อมน้ำนะครับแล้วก็เป็นที่ล้างอัดฉีดนะครับนี่ครับผม นะครับ <coughs> นี่ครับ แต่ล้างอัดฉีดเพิ่นอาจจะเซาล้างแล้วนะครับเพราะว่าผมมีลูกน้องนะครับผม ล้างอัดฉีดนะครับแล้วก็ อยู่นี่ก็จะเป็น ว่างซ่อมรถใหญ่นะครับรถ10 ล้อนะครับ ปะยางรถ10 ล้อนะครับหรือว่าซ่อมเครื่องซ่อมนักนะครับเพื่อนก็จะมาซ่อมอยู่นี่นะครับผมอยู่นี่นะครับ ครับ สำหรับอะไรพวก ไอ้ประแจเพื่อนก็จะแยกกันเลยนะครับคนละที่เลยนะครับ นะครับ นี่ ครับการเชื่อมท่อสแตนลงสแตนเลสก็มีหมดพี่น้องนะครับ นะครับ อู่เพิ่มพูนเซอร์วิสนะครับอยู่ อุดรธานีบ้านหนองใสนะครับ ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจะว่าง่ายก็ อยู่ใกล้ๆบ้านนกน้อยอุไรพรนะครับผม เสียงอีสานนะครับคณะเสียงอีสานอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ บ่ไกลกัน ไปเดี๋ยวพาไปถามช่างเพิ่นจัก ข่าวกันว่าเปิดอู่มาได้จักปีแล้วช่างเพิ่นก็จะอายเนี่ยนะครับบ่ค่อยเว้า อายกล้องเพราะฉะนั้น <laughs> ถ่ายรูปจะถ่ายเพราะฉะนั้นนะครับ นี่ครับผมเป็นบริษัทเพิ่มพูนเซอร์วิส99จำกัดนะครับบ่แม่นชื่ออู่ อันนี้ก็ช่างใหญ่นะครับช่างแอบ ช่างใหญ่ ช่างแอบนะช่างใหญ่ เปลี่ยนยางใหม่เลยป่ะครับ อ๋อเปลี่ยน ใหม่เลยพี่น้อง เปลี่ยนใหม่เลย
ที่ไม่เห็นแล้วเหรอ
เปลี่ยนชิ้นใหม่ ไอ้จักบาทนะไอ้สุดนี้จักบาทนั่นนี่ ไอ้พันนี่
3,000 บาท
ตอนเปลี่ยนตอนนั้นเปลี่ยนจักปีแล้วนี่
3 ปีแล้ว
3 ปี ข้อดีข้อเสียมันต่างจากสเตอร์ตรงไหน
มันก็ นิ่มกว่าบ่แล้วก็บ่ได้ตึง
โซ่พวกโซ่
บ่ได้ตึงรู้ เราบ่ได้หยอดน้ำมัน นิ่ม
ข้อเสียนี่คือแพงมันบ่
ข้อเสียคือแพง
ชุดนี้คือ 3,000 กว่าบาทพี่น้อง
ที่เหลือหาข้อเสียยังบ่เห็น
แม่นบ่แต่ว่านิ่มบ่กระซากกว่ายัง
บ่
อ๋อ
นิ่มกว่า
นะครับเวฟ125นะครับสายพานพี่น้อง
นิ่มกว่าเงียบกว่า
โดดไหม มันโดดไหม
นิ่มกว่า
โดดไหม
เงียบกว่า <laughs> นะครับเดี๋ยวครับอู้
แต่มานานยังพี่
เพิ่มพูน3 ปีนะครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
มันเคยขาดดิมัน
เปลี่ยนแต่สายพานไหม
มันหักกับไอ้มันขาด
โอ้แต่ว่ากรุงเทพเขาใส่หลายเลยซุ้มบิน
อ๋อ สายพานนี่ครับรอบนึงแล้ว
ขาดรอบเพิ่งมันหักกับไอ้ เครื่อง
อ๋อ ครับนี่นะครับผมอู้นะครับไพ อยากซ่อมรถนะครับอยากซ่อมรถกะ ถ้าไพอยู่ใกล้นะครับอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะครับถือว่าเป็นอู่ที่ได้มาตรฐานเลยนะครับจะมีลิฟต์อยู่2ตัวนะครับ ลิฟต์2ตัวนะครับมีเครื่องกลึง นะครับ อันนี้เครื่องกลึง เครื่องเจาะนะครับแล้วก็มี ลม ไนโตรเจนนะครับผม นี่ครับผม
นี่มีคนใช้
ลมไนโตรเจน แล้วก็ได้ยินว่าที่สร้างเครื่องอย่างเครื่องอัดบ่ หนุ่ม กำลังสร้างเครื่องอย่างเครื่องอัดมาบ่
โอ้มีอยู่แล้วเปลี่ยนตัวใหม่ซื้อ
โอ้นะครับเครื่องอัดก็มีพี่น้องนะครับเครื่องครึ่งเครื่องเจาะ เครื่องอัดนะอันนี้คือเครื่องอัดยางถือว่าครบวงจรเลยพี่น้องนะครับมา อู่เพิ่มพูลเซอร์วิสนี่คือว่าจบครบในที่เดียวนะครับ เรื่องราวของพ่อไอซอกไอเสียเฮ็ดหมดนะครับ
เบ้มันเบ้
ปะอย่าง
เรียนอะไร
นะครับผม ช่างบอกว่าเบอร์ได้นะ <laughs> ซ่อม มีซ่อมอย่างอื่นอยู่บ่หรือซ่อมทำนี่แหละ ซ่อมแตรถเนี่ยเนาะ เอาคือว่าอันอย่างนะอันพวกสแตนเลสประตูบ้านนะเห็ดอยู่ใช่ไหมนี่
รับจ็อบคือ
อ๋อหลับจ็อบ
จ็อบ
พวกไอ
บ่มีงาน
อ๋อพวกประตูหัวพี่น้องแบบประตูหัวเป็นสแตนเลสนะครับแต่ก่อนเพื่อนก็รับจ็อบนะครับ
เมย์ต่ำ
ครับ โอเคเดี๋ยว เบิ่งนะครับผมบรรยากาศ เปิดโอ้ยลืมถามเปิดมาจากปีแล้วฮะลืมถามป่ะ
ประมาณ4 ปี
เปิดมาประมาณ4 ปีแล้ว ถือว่าเปิดได้นานแล้วครับ4 ปีนะครับ โอเค เอา โอเคครับบัดนี้กะ สีขอลาไปก่อนบัดนี้นะครับเมื่อนี้ผมกะเข้ามาธุระนะครับอยู่อุดรนะครับจะไป สอบสัมภาษณ์งานประเทศไต้หวันนะครับเพิ่นนัดบ่าย 2ตอนนี้เพิ่งเที่ยงนะครับก็เลยแวะมาเล่นร้านหมู่ก่อนนะครับ นี่ครับผมทางออกทางไปก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครคุ้นนะครับผมใครคุ้นใครรู้จักอู่นี่ใครเคยมาซ่อมนะครับกะคอมเมนต์มาได้นะครับว่าการบริการเป็นแบบใดนะครับผม เฮ็ดดีบ่นะครับบริการหลังการขายดีบ่นะครับ หลังซ่อมไปแล้ว มีปัญหาอย่างบ่นะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เอาแล้วเราบอกทางแอป โอ้เสร็จแล้วครับนี่ทางใหญ่นะครับเฮ็ดทุกอย่างนะครับผมทางแอป พักเที่ยงบ่กินข้าวได้ยังกินเที่ยง เอามาหุ่ง นะครับไปแล้วครับช่างนะครับอันนี้ก็เป็นลูกน้องของ ช่างหนุ่มนะครับช่างหนุ่มอันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับผู้ที่ ให้ อันสัมภาษณ์เมื่อกี้นะครับเรื่องรถ เวฟ125สายพานนะครับผม โอเคครับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ